ถ่ายทางไปแล้วก็เดี๋ยวเธอถ่ายป้ายนะเดี๋ยวมันจะมีป้ายบอก มันอยู่ในริมคลองแต่นี่เห็นไหมเจยี่ห้าบาทเธอถ่ายไว้นู้นที่ป้ายนั้น
ฮะ
เออเจยี่ห้าบาท
เอออันนี้ ไม่ใช่ พระ
เชื่อว่าเหลือยี่สิบห้าบาทคือร้านทุกอย่าง
รถมา ดูเลยขวา
เลี้ยวเขาให้ไปก็เลี้ยว
ไป
นี่ไงมีที่จอดไหม จอดตรงนี้ได้ไหม
อ๋อมันอยู่ข้างทางนี่หรือคลองนี่เหรอ
ไหนวะอยู่ตรงไหนแล้ววะร้านเจตรงนี้ไม่ขายเหรอวะ ตรงนี้ไม่ขายเหรอ
โอ้ทำไมไม่มีส่งอาหารเจที่ไหน
เฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ ทางเขาแก่ ฝั่งนู้นไง
ร้านอาหารเจใช่ไหม
ไม่รู้จะไปได้ไหมมันก็ต้องไปได้แหละ ลองไปดูมันจะอยู่ติดริมคลองไง
เอ้ย
ตรวจได้ไหม
ไม่รู้
ไหนแล้วว่าร้าน
ไม่รู้
เมื่อกี้มันเขียนที่เสา
เจยี่ห้าเนี่ยเอาถ่ายเออตรงนี้ดิ
ที่ตรงโถงนั่น ใช่ไหมเหรอ
เจยี่ห้าบาท
ที่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนิดเดียวเมื่อกี้เราก็ไปซอยนู้น นี่เนี่ยตรงเนี้ยจอดรถได้ไหมวะ
เข้าทางนี้ก็ได้ใช่ไหม
จอดรถตรงไหนวะ
ตรงนี้เดินไปก็ได้มั้ง
นี่ข้างหน้าอีกนิดนึง
จอดตรง จอดตรงนี้ได้ไหมรถเช่าก็
เช่าแล้วมันมีไฟอยู่มันปิด
ดูเมนูอะไรมั่ง
ลาดกะเพราน่าจะยี่สิบห้าบาทมั้ง ข้าวหน้าแกงยี่สิบห้า
แล้วมาเอาลูกชิ้นไหม ฮะเอาไหมลูกชิ้น
ไม่
ฮะ
เอาเนื้อเป็ด
อย่าอย่าเล่น
แล้วว่าทุกที่แห้ง
กินนะลูกชิ้นเดี๋ยวลูกชิ้น อ่ะ กินไหมลูกชิ้น
พิซซ่าเสร็จแล้วโอ้เตาอบแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะเราเอาหม้ออะค่ะ
อ่าแล้วก็ตั้งไฟอืม
ถ้าเอาเตาอบมันมีแต่มันแห้งมันไม่นั่นนะคะ
อ๋อมันแห้งแบบนี้ดีกว่าเนอะโอ้น่ากินเนอะ
พอน้ำให้
ใช่ค่ะ
พิซซ่าน่ากินมาก
เทยังไงวะ
ขามัน
เท
ก๋วยจั๊บมีขนมจีบพริก
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด
ไทยโอ้โหมี เฮลตี้
กดตรงนี้ไว้นะมือกดไว้นะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้ย
มาเสร็จแล้วพิซซ่าของสมาร์ทอ่ะ
โอ้ยละอ้อนอ้อนช้ำขึ้นอ่ะเดียว
ไหนขอดูพิซซ่าหน่อย
ค่ะนี่นี่ลูก
Give it to me like.
I love you.